สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์นะคะ ของพวกคุณชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ประจำเดือนเมษายน 2563 นะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แล้วก็ทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่นะคะ แล้วก็ สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ เราใช้โหราศาสตร์ไทยในการแบ่งวันที่ ถ้าคุณไม่แน่ใจก็ให้คุณกดเข้าไปดูใต้คลิปนะคะ เพื่อดูว่าคุณอยู่ในราศีนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าแต่ละช่องเขาจะใช้ศาสตร์ไม่เหมือนกันนะคะ วันที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของพวกคุณเบนก็จะพูดทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คนโสดเช่นเคยนะคะ คนโสด เบนมองว่า หลายๆคนนะ หลายๆคนคุณอาจจะได้เจอใครแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันกระทันหัน มีเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับคุณนะ แล้วก็คุณอาจจะเคยผ่านเรื่องโป๊ะแตกมาแล้วนะคะ โป๊ะแตกในที่นี้คืออะไร อาจจะจับได้ว่า คนที่คุณคุยอยู่หรืออดีตแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้เขามีใครอีกคนนึงนอกจากคุณนะ มันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เลิกลากันไป ความสัมพันธ์จบจากกันไป ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ณช่วงเวลานี้ หลายๆคนก็อาจจะเจอแล้ว เจอแบบปุบปับฉับพลัน บางคนเร็วๆนี้ก็อาจจะคนที่ยังไม่เจอเร็วๆนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจออันนี้ตามภาพรวมนะคะ ตามภาพรวมที่ออกมา ตรงนี้นะคะ มีไพ่1ถ้วยเข้ามานะ มี1ถ้วยค่ะ มี The Tower ค่ะ มี The World คือพลังงานเป็นคนทางไกลนะ หนักไปทางคนทางไกล มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่างที่ต่างถิ่นอาจจะต่างจังหวัดต่าง อำเภออะไรอย่างนี้ ไปจนถึงต่างประเทศ คนต่างชาติ ต่างเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ เบนจะไม่บอกหรอกว่าธาตุไหนราศีอะไรนู่นนี่นั่น คือคนโสดอะนะ โสดมาพอสมควรละ ก็ไม่ควรจะปิดตัวนะคะ ใครเข้ามาก็คุยไปเนาะ เบนไม่ได้สนับสนุนให้คุณเจ้าชู้นะ แต่ว่า คนเราเราต้องมีสิทธิ์เลือก เราไม่ใช่ตัวเลือกนะคะ เราไม่ใช่ตัวเลือกของใคร เรา มีสิทธิ มีเสรีภาพที่เราจะเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คนที่เข้ามาหาคุณมีทั้ง มีทั้งคนที่ พึงระวังคือคนที่มีครอบครัวแล้วมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เป็นครอบครัวเลยแหละ เขาอาจจะมาบอกคุณว่าเลิกและ หย่าและอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นได้แล้วก็คนที่ พ่อม่ายแม่ม่าย ลูกติด พ่อม่ายแม่ม่ายเรือพ่วงอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีเข้ามาหาคุณเยอะอ่ะเบนมองว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เยอะมีคุณอยู่ในช่วงแบบเหมือน ดวงกำลังมาเนาะ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีนะคะแต่ว่าเบนก็มองว่าคุณก็มีความพิจารณาเหมือนกันถึงแม้ว่า อยู่เป็นโสดเนี่ยมันก็เหงานะคุณก็มีความโหยหาอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็มีความขาดมีความต้องการ ของขาดอะ ถ้าพูดให้มันตลกตลกอะนะก็คือเหมือนของขาดขาดของมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะไหนๆก็มีคนเข้ามาแล้วเบนก็มองว่ามันมีแนวโน้มที่ดีก็มีเหมือนกันมันไม่ใช่มีแต่คนที่แย่ๆเสมอไปนะคะมีเนี่ยอย่างที่บอกว่ามี1ถ้วยค่ะแต่บางคนก็บอกว่า ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขดีนะก็ถึงแม้จะมีคนเข้ามาก็ไม่ได้ บางคนก็ไม่ได้โฟกัสนะคะโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานมากกว่าเหมือนคุณกำลังสนุกอยู่กับงานน่ะมีอัศวินไม้อยู่ตรงนี้ด้วย กำลังสนุกอยู่กับงานการทำมาหากินนะคะมี8เหรียญมี8เหรียญด้วยมี7เหรียญแบบนี้นะคะ บางคนแบบว่า ช่วงนี้ หลายๆคนหรือบางคนช่วงนี้อาจจะ มีปัญหาเรื่องการเงิน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเป็นพิเศษขยันเป็นพิเศษช่วงนี้ มีภาระหนี้สินยังไงก็ เรื่องการเงินก็กระเบียดกระเสียนนิดนึงนะคะช่วงนี้นะสำหรับราศีมังกรลัคนามังกรรายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายเยอะไหลมาเป็นน้ำป่าแต่รายได้ มันไม่ balance กันนะคะมาไม่ทันเงินเข้ามาไม่ทันใช้นะคะณจุดนี้เนาะอาจจะมีความยุ่งยากวุ่นวายในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน อยู่บ้างนะคะแต่ว่าเบนมองว่าคุณก็หาทางออกคุณก็ฉลาดพอที่จะหาทางออกให้กับตัวเองได้นะแล้วก็ผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนเหรอ เบนก็เตือนไปแล้วเนาะเรื่องของแบบ เรื่องของคนที่เข้ามานะคะเรื่องของคนที่เข้ามาที่เบนบอกว่า อาจจะมีคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้ว มาโกหกคุณว่าเขาโสด หรือเพิ่งจะโสด หรืออีกอย่างหนึ่งคือแบบเหมือน กำลังทะเลาะกันเลยเนี่ย จะเลิกเขาไม่ยอมเลิกอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยนะคะ ดูให้ดีๆนิดนึงนะคะ คนไม่จริงใจมีเยอะ แต่คนจริงใจก็มีมากเช่นเดียวกัน คุณต้องใช้ สติพิจารณากันนิดนึงนะคะ ค่อยๆดูไปเนาะ ไม่ต้องรีบ ถึงแม้ว่าคุณจะโสด แต่เบนก็มองว่าคุณก็ไม่ได้รีบ ทีนี้ค่ะ ไพ่3ใบที่เบนหยิบมาให้นะคะ มี3ดาบค่ะ มี3ดาบ มี3ถ้วย แล้วก็มี1ไม้เท้าค่ะ บางคนอาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆ แบบนี้นะคะ มีการแบบว่าพูดคุยดีลงานกัน งานใหม่ๆเข้ามาหาคุณ เป็นช่วงที่คุณแบบ เหมือน อยากทำงานทำหลายๆคนน่ะ อยากทำงาน อยากหาเงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีแต่แบบ ความสัมพันธ์ก็จะมีแต่กลุ่มเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาหาคุณน่ะ อย่างที่บอก บางทีอ่ะ คุณควรจะดูว่าเป็น third party เป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า คุณควรจะระวังไว้ให้ดีนะ ไพ่มันมาขนาดนี้แล้วนะ มันจะสร้างความวุ่นวายให้กับคุณ มากๆเลยนะคะ ต้องดูให้ดีๆ เลยทีเดียว ไพ่ค่อนข้างแบบ จะบอกว่าไพ่แย่ไหม ไม่ได้แย่นะสำหรับคนโสดอะ แต่ว่า เรื่องเด่นๆของคุณน่ะ เรื่องเด่นๆของคุณน่ะ น่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องการเงินมากเลยอะ การเงินนี่คือต้องตั้งหน้าตั้งตาอย่างมากเลยนะ หาเงินแบบหมุนเงิน ภาระหนี้สินอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ระมัดระวังในการใช้จ่ายอะ เงินขาดมือ จะช็อตง่ายๆนะคะ ไฟฟ้าจะลัดวงจรเอาง่ายๆเนาะ ทีนี้ค่ะ ไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาให้ไพ่ Heart to Heart Conversation ค่ะ มาให้กับคุณ ไพ่ใบนี้ค่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องความรักเนี่ย เขาบอกว่า ให้ใช้ความจริงใจค่ะ เราจะคุยกับใคร เราจะสานสัมพันธ์กับใคร ก็ต้องมีความจริงใจนะ เป็นพื้นฐาน แล้วในอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ คนที่เข้ามาหาคุณน่ะ ให้คุณดูว่าความจริงใจของเขามีมากน้อยแค่ไหน หรือมีแต่คำพูด การกระทำเขา มันชัดเจนหรือไม่นะ เบนถึงบอกว่าเหมือนไพ่กำลังเตือนว่า คนที่จริงใจก็มี คนที่ไม่จริงใจก็มี เพราะว่าเบนบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าคุณน่ะน่าจะมีใครหลายๆคนที่เข้ามาให้คุณได้เลือกได้พิจารณา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ช่วงจังหวะเวลาเนี้ยเป็นโอกาสของคุณในการคัดเลือกคัดสรร คนที่ดีคนที่จริงใจสำหรับคุณนะคะเพื่อที่ ให้ความสัมพันธ์อ่ะมันก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแบบสมบูรณ์แบบเพราะว่าไพ่ The World เนี่ย มันก็เป็นไพ่ของความสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมสมบูรณ์พูนสุขแบบนี้อยู่แล้วนะคะไพ่มันมาเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่เลือกทางเดินPage of Wands นะคะเขาบอกแบบนั้นนะ Page of Wands คือการเลือก การหาทางให้ตัวเองแบบคือไปสู่ ในสิ่งใหม่ๆในเรียนรู้ในสิ่งที่มันดีกว่าเดิมแบบนี้นะคะ เหมือนพัฒนาตัวเองอะ พัฒนาชีวิตตัวเองอะนะคะ ก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนโสดเนาะ โอเคทีนี้เรามาดูทางฝั่งของคนมีคู่กันบ้างค่ะคนมีคู่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ บางคนอาจจะเรียกแบบราศีมังกรเนาะจริงๆแล้วคือราศีมกรนะไม่ใช่มังกรนะคะ คนมีคู่ค่ะคนมีคู่เบนมองเห็นถึงความ ไม่ลงรอยกัน ระหว่างคู่ของคุณช่วงนี้หน้าร้อนเนาะอากาศร้อนๆเนาะ ทัศนคติความคิดความต้องการไม่ตรงกัน ใบแรกมาก็เจอ The Tower เลย เปิดมามีความชะงักงันเล็กน้อยนะคะ The Tower 5ไม้เท้าค่ะ1ดาบค่ะอีโก้มาอีกแล้วนะคะอวยยศตัวเองกันไปที่เรียบร้อยเลยนะความต้องการคนหนึ่ง สองคนในความสัมพันธ์ค่ะ ความต้องการที่แตกต่างกันคืออะไร คนหนึ่งอยากได้การดูแลเอาใจใส่ประหนึ่งมารดาดูแลบุตร <laughs> ประมาณแบบนี้ไม่รู้ใครเป็นบุตรใครเป็นมารดาประมาณแบบนี้นะคะมีไพ่ Empress อยู่ตรงนี้ด้วย อยากได้การโอบอุ้มดูแลเอาใจใส่มากๆมากๆมากๆเลยนะอีกคนนึงก็ ค่อนข้างจะขยันทำมาหากินมากๆทำงานทำเงินโดยเฉพาะช่วงนี้เงินขาดมือ มีรายจ่ายเยอะ รายรับน้อยอะไรแบบนี้นะคะก็ยิ่งจะแบบเหมือนบ้าทำมาหากินอ่ะมุ่งมั่นอยู่แต่กับการทำมาหากินแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ เบนมีความรู้สึกว่าต่างคนมันต่างเหมือน พอความรู้สึกนึกคิดหรือทัศนคติมันแยกกันออกไปอย่างเงี้ยมันไม่ตรงกันไอ้คนที่อยากจะได้การดูแลเอาใจใส่เนี่ย เบนมองว่าน่าจะมีใครใหม่ๆเข้ามาพูดคุยหรืออาจจะมีใครในเนี้ย ในความสัมพันธ์เนี้ย แอบไปพูดคุยกับคนอื่น แอบไปพูดคุยกับคนอื่น บางทีอาจจะมา แบบ อะไรนะ แชทเหรอ ไปแชท ไปแอบแชทอะไรแบบเนี้ยนะ กับคนอื่นบ้างอะไรบ้าง เพื่อแบบเหมือนก็แค่คลายเหงา ก็ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้คิดอยากจะจริงจังอะไรนักหรอกแบบเนี้ยนะคะ แต่แบบพอถ้าคุยแล้วมันจะติดไง นะ ทีนี้เนี่ย มันมีไพ่5เหรียญอยู่ตรงเนี้ย ไพ่5เหรียญแบบเหมือน อารมณ์แบบโหยหาความรักความเมตตาอะไรประมาณแบบเนี้ยนะ คือขาดอะไรอะไรก็ขาดอะ มันไม่มีอะไรเติมเต็มเลย แบบเนี้ยนะคะ มันมีแต่ความขาดหาย ฉันอยากได้อะไรมาบางอย่างแบบเนี้ย หาเพื่อนคุย หาที่คุย เบนมองเห็นถึง การสื่อสารผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์อะไรแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะ ทีนี้เนี่ยปัญหามันคืออะไร ปัญหามันคือการถูกจับได้โป๊ะแตก คือเห็นคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะบ้างาน แต่เขาก็ไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับการทำงานจนเขาแบบปิดหูปิดตาขนาดนั้นนะ เขาก็มีการแบบ จับตาดูอยู่เป็นระยะระยะ คุณอย่าคิดว่าเขาไม่สนใจนะ มันมีความสนใจอยู่ในนั้นนะ เห็นอย่างนี้เขาก็ขี้หึงเหมือนกันนะคะ คือของของใครใครก็หวงอะนะ เป็นธรรมดานะคะ ทีเนี้ยมันเลยนำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้ง และถามว่าคนที่เป็นคนผิดเนี่ย ยอมรับไหม ไม่ยอมรับหรอก มันถึงได้ตีกันบ้านแตกอย่างงี้ไง บางคนแตกไปแล้ว บางคนบอกว่าหมอเบนมันละเอียดไปเรียบร้อยละ มันแหลกคามือไปเรียบร้อยละ นะ ก็ มันด้วยความอารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์ชั่ววูบในการที่ อยากจะหาเพื่อนคุย อารมณ์ชั่ววูบ ในการที่แบบคือทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็หนักไปหน่อย แบบนี้นะคะ ใส่กันหนักไปหน่อย บางคนก็นั่นแหละความสัมพันธ์อย่างที่บอกค่ะ แหลกละเอียดกลายเป็น Tower เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่โดนจับโป๊ะ นะ มันไม่ถึงกับ สถานการณ์เนี้ยเบนมองว่ามันไม่ถึงกับรักสามเศร้า มันไม่ถึงกับเป็นสามเศร้าสี่เศร้าขนาดนั้น เพราะว่า ไพ่มันยังไม่ถึงกับผูกสัมพันธ์ หนักขนาดนั้น มันแค่ผิวเผิน ไม่รู้ว่าคนมีคู่ตรงเนี้ย คุณได้เจอได้พบได้เจออะไร มานะคะ แล้วก็นั่นแหละ อย่างที่เบนบอก มันจบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับบางคน กูไม่กลับ ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันคุยอย่างเดียวเอง แต่ว่ามันก็เป็นความผิดนะ นั่นมันก็ถือว่าการแบบ หักหลังนะจ๊ะ อย่าคิดว่ามันไม่ผิดนะจ๊ะ ไพ่3ใบของคุณค่ะไพ่3ใบนี่ไง The Tower นะคะ The Tower มา2ใบเลยนี่ก็ The Tower นี่ก็ The Tower นะคะ แล้วเบนมองว่า Emperor นี่แหละเป็นคนทำ Emperor นี่แหละเป็นคนทำ ไพ่เขาเล่าให้ฟังแบบนั้นนะคะ เนี่ยคือ เรื่องเงินก็มานะคะอย่างที่บอกว่ารายจ่ายมาเยอะค่ะรายรับมันงอกไม่ทันอะรายรับมันงอกไม่ทันรายจ่ายนะคะคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย รายรับอะคุณยังต้องใช้เวลาที่แบบคุณต้องรอแบบนี้นะคะมันไม่ได้มาทันอกทันใจคุณเหมือนกับเรื่องโป๊ะแตกที่มันพุ่งเข้ามาหาคุณก่อนนะคะทีนี้ค่ะ คุณจะทำอะไรคุณต้องมีการยับยั้งชั่งใจคุณต้องมีสติสัมปชัญญะนิดนึงบางคนอาจ จะบอกว่า หมอเป็นฉันเป็น7ถ้วยมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราเป็น7ถ้วยมานานแล้วเอ้ยไม่ใช่7ถ้วยขออภัย7เหรียญ7เหรียญคือการแบบเฝ้าดูพฤติกรรมของคนคนนี้ของคู่ของคุณมานานแล้วนานมากแล้วแล้วมันไม่ไหวแล้วก็เลยแบบว่า องค์ลงนะคะองค์ลง ฟ้าผ่าก็เลยจัดสักรอบหนึ่งแบบนี้นะคะบ้านแตกกันไปเลยอาละวาดบ้านแตกแบบนี้นะคะ ก็เป็นไปได้นะคะอาจจะไปเจออะไรอาจจะไปเจอเขาคุยกับใครหรือเปล่านะใต้สำรับเป็น3เหรียญ มีคนที่ แอบคุย มีคนที่แอบคุยกับคนอื่นอยู่ในนี้ นะใช้คำว่าแอบคุย ก็แค่คุยเฉยๆมันไม่ได้มีแบบไพ่ที่บอกว่า คุณจะไป อะไรอะไรกัน18บวกอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านั้นนะมันก็แค่ เล่นๆหัวหัว แก้เหงาแก้เซ็ง ก็แค่นั้นนะคะทีนี้ค่ะ Romance Angel ค่ะเขาให้ไพ่ Very Soon มาไพ่ Very Soon ค่ะใบนี้อะไรหรอที่มันจะแบบเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ก็คือ ไพ่ใบนี้นิยามคือเขาให้คุณเลือก ให้คุณเลือกว่าคุณจะเอาอะไร คุณจะเลือกใครคุณจะเลือกทางไหนกันแน่ ถ้าคุณยังรักความรักมันมีอยู่ในนี้หนึ่งถ้วยมันยังมีอยู่ในความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ นะคะหนึ่งถ้วยมันยังมีอยู่แต่ว่าคุณน่ะมองไม่เห็นมันนะมันเป็นติ่งอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งถ้วยใหญ่ๆเป็นติ่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าบางทีอ่ะหนึ่งดาบอ่ะอีโก้มันมาบังไง อีโก้มันมาบังหนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะมันเลยทำให้แบบคุณมองไม่เห็นความรักที่มันมีอยู่ในนั้นไพ่บอกว่า Romance Angel เขาถามคุณว่า ให้คุณเลือกคุณจะเลือกอะไรเหรอคุณจะเลือกไอ้สิ่งที่มันฉาบฉวยที่มันทำให้คุณมีความสุขชั่วครู่ชั่วคราวหรือ คุณจะ เลือกอะไรที่เขาอยู่กับคุณเขา ทำเพื่อคุณ คุณจะเอาอะไรคุณจะเอาทางไหนเอาซ้ายหรือเอาขวาแบบนี้นะคะ ก็ให้คุณเลือก แล้วสิ่งนั้น คุณจะได้รับมันเร็วๆนี้ very soon เร็วๆนี้นะคะ ให้คุณเลือก แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเลือกเร็วๆนี้ นะ ก็ ฝากไว้นะคะ เบนไม่บอกนะว่าฝ่ายไหนเป็นคนทำ ฝ่ายไหนเป็นคนถูก ฝ่ายไหนเป็นคนผิด จริงๆแล้วความสัมพันธ์ เรื่องความรักมันก็ไม่ได้มีถูกไม่ได้มีผิดไปซะทั้งหมดนะ คนที่ ทำแต่งานไม่มีเวลาให้อีกคนนึง อันนั้นก็ผิดเหมือนกัน ผิดที่คุณเอาแต่ คุณไม่แบ่งเวลา คุณไม่แบ่งเวลา คุณเป็นคนมีคู่แต่คุณไม่แบ่งเวลา อีกคนนึง ก็ผิดเหมือนกันที่เอะอะอะไรก็เหงา เอะอะอะไรก็เรียกร้องแบบเนี้ยนะคะ อยู่ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เลย เหงา นิดๆหน่อยๆไม่ได้เลย จะต้องมีคนแบบว่ามา support จิตใจอยู่ตลอดเวลาก็ไม่รู้ทำไมนะคะ คือแบบ เรียกร้องมากเกินไป อีกคนนึงก็ไม่ให้เลย แข็งทื่อมะลื่อ อะไรอย่างเงี้ย คือต่างคนก็ต่างผิด ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกไปมากกว่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำความเข้าใจกันได้ดีแค่ไหน นะคะ ก็ฝากไว้นะ เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับนิทานในวันนี้นะคะ ที่ไพ่เขาเล่าให้ฟังเนาะ หวังว่าพวกคุณน่ะ คนที่ความสัมพันธ์ยังอยู่นะ คนที่ความสัมพันธ์ยังอยู่ ยังไม่แหลกละเอียดไปในตอนนี้ก็หวังว่าคุณจะประคับประคองกันให้ผ่านช่วงเวลา แบบนี้ไปได้นะคะ อดทนกันนิดนึงนะ ไหนๆก็เป็นคู่กันแล้วกว่าจะเป็นคู่กันนะมันยากนะคุณนะ กว่าจะเจอกันคุณก็ต้องรักษามันไว้ให้ดีๆนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่นะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ก็วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้เป็นไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ